แต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าสื่อถึงเบิ้ลหรือเปล่า เรือสองลำครับเป็นเรือคู่ด้วยแล้วก็มีอันนี้1 1 2 3นับง่ายๆมี3แล้วก็มี1แล้วก็1 2 3 4 5นี่ ดูเริ่มแล้วนะครับ ถ้าดูนะจะเห็นเลขแบบชัดเจนมากนะครับในนี้ เห็นไหมดูนะ ดูไปตามผมนะถ้าเห็นนะครับ ถ้าซูมแบบชัดเจนนะ นี่คือเลข7แล้วนี่คือเลข8นี่เขาใบ้เลขมาแล้วนะนี่คือเลข7ครับแล้วนี่คือเลข8เดี๋ยวผมจะเขียนให้เห็นเลยจะได้ เห็นเหมือนกันกับผมเลย เพราะถ้าไม่เขียนบางคนตาไม่เห็น <laughs> บางคนเป็นแบบว่า ผู้เฒ่าผู้แก่แต่อันนี้นะสิเป็นปกสลากครับก็สิเป็นรูปเรือสองลำเบิ้ลบอแล้วก็สิเป็น เขานะครับถ้านับก็1 2 3แล้ว1ถ้ารวมก็มี5อ่านคอมเมนต์นำ แล้วเดี๋ยวเสียเบิ้งลอตเตอรี่ที่ผมไปซื้อมารอบนี้ ก็ซื้อจากงานบวงสรวงผมนั่นแหละ เวลาคนเบื้องหลายมันสิบ่เห็นคอมเมนต์ น้อยผมให้ไปแล้วครับ6 กับ 8ระวังกำหัวนำ โอ้ย <coughs> มือมีลายอีกแล้ว เดี๋ยวขอ ดูคอมเมนต์ก่อนนะครับ เห็นผมสีเบิ้งเด้อ ผมจะเขียนสีแดงนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นเหมือนผมไหม เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปอีกนะซูมเข้าไปอีกนะ แล้วจะเห็นแล้ว บ่มีไผมานั่งเฮ็ดจังซี่เด้ อันนี้ครั้งแรกเลยผมแล้วผมเห็นเลขชัดเจนมากครับ ซึ่งตรงเนี้ย เนี่ยผมเห็นเป็นเลข7ดูนะเห็นเหมือนผมไหม นี่ กองสลากใบมาแล้วครับ78เห็นไหมครับ เนี่ยแม่พี่ๆแม่เห็นคือผมบออันนี้นะผมเห็นเป็น78แล้วจังว่าบทเด้ ตรงนี้ ผมก็เห็นเป็นจังซี่ นี่ มันสิต่อกันมาจังซี่มันสิเป็น0ก็ได้มันสิเป็น8ก็ได้ เห็นคือผมบอแล้วตรงนี้นะครับเห็นชัดเจนเลยคือเลข5มาแบบนี้ นี่เห็นไหมเห็นเป็นเลข5ครับ มันยังมีอีกนะ มันยังมีอีกนะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้ก็ยังเป็นจังซี่ไหม นี่ออกมาจังซี่78เยอะมากเลยครับหรือว่ารอบนี้78จะมา มีอีกนะ ยังไม่เบิดนี่ แล้วข้างหน้านี่นะ นี่ ผมเห็นเป็น3 ไผสิแคปไว้ก็แคปไว้เด้อหรือไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ผมเห็นเป็น3ครับตรงนี้ ผมเห็นเป็น3ตรงนี้ผมเห็นเป็น3แต่78นะผมเห็นเยอะมากผมเห็นเยอะมากๆเลยสำหรับเลข78เนี่ยแล้วไอ้อันนี้นะ มาจังซี่ นี่ เบิ้งเด้อบ่มีมันมีไม่กี่ตัวเองครับเลขนะแล้วก็อันเนี้ยนี่ เป็นจังซี่เลข1น่ะเห็นไหมแม่เห็นคือผม นี่75ครับ75 78แต่78เนี่ยเห็นเยอะมาก หรือว่ามันจะออก51อีก5ก็เห็น2ตัวแล้วนะครับแล้ว8ก็เห็นหลายตัว7ก็เห็นหลายตัวแล้วแล้ว3เห็นตัวหนึ่งผมเห็น3ตัวหนึ่ง นี่อันนี้ก็7อีกนี่ มาจังซี่ เดี๋ยวเอาไหม นี่มันขีดมาแบบนี้ นี่ แคปเด้อแคปเด้อ มีอีกนี่อันนี้ผมเห็นเป็น5 5 7 1เนี่ยตรงนี้ผมเห็นเป็น5 7แล้วก็1ข้างบนนี่ผมบ่เห็นแต่ว่าตรงนี้นะผมเห็นชัดแจ๋วเลยผมเห็นชัดมากเลยอ่ะก่อนที่เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่ยังไม่เขียนนะ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย78เนี่ยแล้วอันเนี้ยคือ7ชัดๆเลยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเลข7อันเนี้ยเป็น0ก็ได้ครับเป็น0เนี่ยก็ได้เนี่ยเป็น70แล้วก็เป็น78นี่เลขตัวนี้เลขตัวนี้เลขซัดแหงนี่758เนี่ย แต่ว่า7น่ะเยอะมากครับ7น่ะเยอะมากเยอะมากๆเลยแล้วเนี่ยนี่เป็นเลข5เนี่ยนี่ก็78นี่เห็นไหมนี่3นี่ผมเห็น3อยู่ตรงนี้แล้วก็เลข7แล้วก็เลข8 78นะผมเห็น2ตำแหน่งผมเห็นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับผมเห็นตรงนี้ โบแมนเขาใบมาแล้วตี7กับ8อัดซิมา78ก็ได้ 73นี่3 5 3 7 8อันนี้นะเป็น0ก็ได้ครับถ้าเบิ้งจากตรงนี้นะ มันซูมบ่ได้หลายแล้ว นี่ ดูตำแหน่งตรงนี้นี่ครับ ถ้าซูมหลายมันก็สิบ่เห็นนี่อันนี้77ด้วยนี่ ตรงนี้77 87กองสลาก นี่7นี่ อันนี้7 7ชัดๆนี่อันนี้เลข5นี่ชัดแจ๋วเลยหรือว่าจะมา78 75หรือว่าจะมา78 75ผมเห็นนี่แหละผมเห็นซ้ำนี่ ก่อนที่ผมสิมาไล่สนนะผมก็แกะเบื้องแล้ว ก่อนที่ผมไล่สนนะผมเห็นแบบนี้ มันอาจจะไม่ชัดนะผมเห็นเหมือนกันเลยผมเห็นตำแหน่งตรงนี้50ตรงนี้มีเพิ่มมา50เลขมันจอกตัวเดิมไหมเลขอายุผู้ว่า50 ปีเนี่ย78แล้วตรงนี้ผมเห็น751ตรงนี้ผมเห็น8แล้วก็ตรงนี้เห็น5นี่50นี่ตรงนี้ มันมี50ซ่อนอยู่เลยนี่50แต่ที่มันอยู่ใส่50นี่ <coughs> มันอยู่ตำนี่นี่50นี่ ลองเพ่งเราไปดูเพ่งเข้าไปเบิ้งตรงนี้ มันสิเป็น50อีหลี เนี่ยเบิ้งดีๆเด้อนี่ อันนี้เลข0แล้วก็อันนี้เลข5ลงมาแบบนี้ เนี่ยอันนี้50ครับ อันเนี้ย ถ้าเห็นตรงเนี้ยเห็นอันนี้คือเลข0แล้วอันนี้คือเลข8อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยกับ78นี่ที่อันนี้ที่ผมมองเห็นเหมือนกันเมื่อกี้เลยก็จะมี3มี7แล้วก็มี8ตรงนี้มี78นี้มี75ซึ่งกองสลากนะใบออกมาแล้ว ใบออกมาแล้วครับว่ามีเลข9เลย เลขที่มันเด่นอยู่ในปกนะ ผมจะเขียนในนี่ละ เลข เด่น ใน ปก สลาก สัญจร พอบอจากมือแล้วเลขสีออกแล้ว เลขเด่น ว่าแล้วขนลุกเลขเด่นก็จะมี เลข3เลข7เลข8เลข5เด่นนะอันนี้คือเด่น ส่วนเลขรองนะ จะเป็นเลข1เพราะว่ามี1มาด้วย นี่ เขาใบ้มาแล้วลืม <laughs> นั่น นี่ แคปไว้นะครับ หรือจะเอาไปจับวินก็ได้นะครับผมให้เด่น7ผมให้รอบนี้ผมให้ขนมไทย7กับ3 7 1ผมมี75ผมมี78ผมไม่มี8กับ1เนี่ยไม่มาคู่กันนะผมบอกเลย8กับ1ไม่มาคู่กันแต่7 8 8 7นี่ ผมไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มาว่าเป็นหวยสัญจรนะครับมันออกมันแต่ว่า8กับ1นะจะไม่มาคู่กัน ถ้าจับ3ก็จะได้37ผมมี38ผมมี35มันเป็นเลขธูป เนี่ย หลักๆเลย3 7 8 5ครับอันนี้จะเป็นเลขเด่นอันนี้จะเป็นเลขรอง ต้องมาแล้ว เนี่ยเด่นมี3มี7มี8มี5แล้ว เมื่อวานนี้ให้รัฐบาลไปแล้ว อันนี้คือเลขธูปบางคนบอกว่าเลขตัวนี้มันเหี่ยไปครับแต่ว่าช่างภาพที่มาเก็บภาพน่ะเพิ่นทายได้ ครับแล้ว เลขตัวนั่นนะก็คือ357นี่ อันเนี้ยก็สวยถ้าชอบซื้อลอตเตอรี่ซื้อเลยนะครับ35 37แล้วก็57นี่คือที่ผมให้ ก็ตรงใจอยู่นะครับเพราะว่าให้7กับ3เป็นคู่เด่นแล้วมาจุดธูปก็มีเลข3กับ7นะครับ ก็ตรงใจผมอยู่ นี่ ถ้าดูในนี้เลขที่มันมี75ครับ70ว่ามี ตรงนี้ นี่หลักนี่เป็น0ก็ได้นี่ตรงนี้เป็น0ผมลืมมี0อีกตัวหนึ่ง0แต่0น่ะเห็นแค่ตำแหน่งเดียว0จะเห็นแค่ตำแหน่งตรงนี้จะเห็นตรงเพราะว่าตรงนี้นะสิเห็นเป็น70เป็นเห็นเป็น78ก็ได้ เพราะว่า จะเห็นเป็น70เห็นเป็น78ก็ได้นี่ แต่ว่าแล้วแต่ว่าเนี่ยมันเป็นนี่เห็นไหมครับแต่ว่าอันนี้จังไหนก็7 7ลงมาแบบนี้ แล้วอันเนี้ยคือ มันจะเป็น0ก็ได้ครับหรือจะเป็น8ก็ได้เนี่ยเป็น0ก็ได้หรือเป็น8ก็ได้แต่อันเนี้ยคือเลข5ชัดแจ๋วเลย5ชัดแจ๋วเลย นี่แล้วถ้ามาลงตรงนี้ผมเห็นอีกตัวหนึ่งแล้ว ถ้ามาลงตรงนี้นะเห็น871เนี่ย อันนี้เลข8อันนี้เลข7อันนี้เลข1แต่หลักๆนะคือเห็น7เยอะมากตำแหน่งนี้ผมก็เห็น73นี่เลข7เลข3ก็วนเวียนอยู่ในเนี้ยไม่เห็นเลขตัวอื่นเลยแล้ว ผมไม่เห็น9ครับ ผมก็เห็น9นี่ เพิ่นเขาใบมาแล้วรอบนี้นะ37 58นี่ ต้องออกเท่ๆแต่ถ้าว่ามา5นะน่าจะมาตัวเก่าแน่เลย เนี่ยถ้ามา5นะ51 50 58 57เพราะว่าเขาใบ้ว่ามีเก้าเลยครับเก้าบ่เห็นผมบ่เห็นเลย บ่เห็นครับแต่เห็นจังใดก็เห็น7 7หลายหลาย7กับ8นี่ แล้วตำแหน่งนี้นะจังใดก็เป็นเลข5นี่สวัสดีครับอันนี้ลอตเตอรี่ที่ซื้อมา ก็ซื้อเลขเจ้าของนั่นแหละซื้อว่าซื้อเลขอย่างก็ซื้อเลขนั่นแหละครับ แต่ว่ารอบนี้สลากสัญจร ซื้อไว้พอรุ่นพอเพราะว่า บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใด แต่มั่นใจยังคือมั่นใจว่า มันต้องมี7ไม่7ก็3นะครับไม่7ก็3นี่ มันอยู่ในนี้ให้เห็นอยู่แล้วแต่ว่า7มันเยอะมากแต่ผมบ่ฮู้ว่าเขาสิฟัน7หลายบ่หลาย ยังไม่รู้เลยว่าเขาให้อะไรกันเยอะ ยังเพราะว่าไม่ค่อยได้บ่ได้เบิ่งครับว่าเขาฟันตัวไหน ถ้าเขาฟันเก้าหลายก็เก้าบ่มาดอกเก้าบ่มาดอกเก้าบ่ไม่มาครับเก้าไม่มา เด่น7ครับรอบนี้7แต่ว่าบ่ฮู้สิลบบ่ลบสิออกโตเก้าบ่ <laughs> มา77แล้วอาจสิมา78บ่นี่ สิมี75นะครับมี57แล้วก็มี37นี่ ซื้อแล้วซื้อ15ไว้ครับ ถ้าชอบ5นะก็คือให้ซื้อตัวเก่า50กับ51 50 51ครับแล้วก็58 53 57เนี่ยซื้อไว้กัน เพราะว่าสลากสัญจรนะครับมันพวกเราก็ไม่รู้ว่ามันสองอย่างแต่นี่ถ้าดูสถิตินะที่ผมทำมา เห็นไหมเลข9นะออกมา9ครั้งแล้วเลขที่มันมาดีต่อจากเลข9จะเป็นเลข3ครับได้6ครั้ง แล้วก็จะเป็นรองลงมาก็จะเป็นเลข2เลข7เลข8ได้อย่างละ4แต้ม ซึ่ง หลายคนที่ผมทำคลิปไปบอกว่า1ไม่มาเลยสัญจรใช่ครับมันมาแค่3รอบ แต่ว่าสัญจรเชียงใหม่อ่ะ1มันโผล่มานะมันออก61มันออก61นะครับ มันออกมา61แล้วเลขนะมันดูเลขนะ เลขเชียงใหม่เนี่ยออกมา84361รอบนี้ออก101ออก60มา61มันจะเพิ่มแต้มมาเป็น62ไหมครับ อันนี้ผมดูจากที่มันมามันเดินมานะ แต่สัญจรนะบางรอบนะมันจะออกเลขตัวเดียวกันบนล่างอย่างรอบนี้8บน8ล่างแล้วก็มารอบนี้3บน3ล่างซึ่งสัญจรนะผมบอกเลยเลขที่มันมาดีนะ ที่มาดีสุดนะผมบอกเลย เลขมาดีสุดนะ ในบรรดาเลขสัญจรนะจะเป็นเลข9ครับ มีเลข9มีเลข9มีเลข3มีเลข8มีเลข2แล้วก็มีเลข7ที่มันมาดี แต่ถ้าดู 3-4 รอบเนี่ย4มากัน3รอบแล้วเนี่ย4 3 9 4แล้วก็4 2เนี่ยเห็นไหม3ก็จะมาดีครับ0 3 9 3แล้วก็จะมา4 3เห็นไหมครับ9อ่ะมันจะมาแค่7 9แล้วมันก็จะข้ามมากระโดดมา แต่ว่ารอบล่าสุดออก8 4 3 6 1ออก8 4 3 6 1หรือว่ามันมา61มันจะขึ้นมาเป็น71ก็ลอง มันเดายากครับหวยสัญจรอ่ะแต่ผมทำสูตรมามันได้7ได้3แล้วก็ได้0ซึ่งมาให้ดูสลากเมื่อกี้ครับมันไม่มี9โผล่มาเลย แล้วมันก็ไม่มีเลข4มาเลยครับนี่แหละเด่นอยู่ภาคใต้3 4 8 5เอ้ย3 7 8 5ครับเลขรองจะเป็น1กับ0นี่คือสถิติ ที่ผมทำออกมา10รอบก็คือจากตรงนี้ นี่เห็นไหมมันออกมาพอมันออกมาพอมันสรุปมาล่ะ พอมันสรุปมาเนี่ยเลข9อ่ะกับเลข6อ่ะเอ้ยเลข9กับเลข3มาดีแล้วก็เลขรองจะเป็นเลข ดับไปแล้วเลขรองจะเป็นเลข2เลข7เลข8ส่วนเลขมาน้อยอ่ะ เลขมาน้อยสุดคือเลข6ครับแล้วก็เลข5นี่ มันได้อย่างละ2แต้ม อันนี้คือ10รอบ ที่ทำมา แล้วอันนี้คือเลขที่น่าซื้อแล้วก็น่าลงทุนสำหรับรอบนี้ มี03มี50ตัวเก่า มี41 37 34แล้วก็38 71 70 75 47 45แล้วก็14คนเราชอบไม่เหมือนกันแต่ว่าผมอันนี้คือเป็นแนวทางไม่ได้ให้ซื้อหมดนะครับ ถ้าชอบ7ก็จะมี71 70 75ถ้าชอบ4มี47 45 41 ก็อยากให้ติดเลขซื้อถ้าจะอยากให้ติดซื้อเลขที่มันออกไปแล้วครับเพราะว่าสัญจรน่ะ มันจ่อวนไปวนมา เนี่ย38แล้วก็98เห็นไหม พอมา38ก็ออก83เห็นไหมครับ เนี่ยพอมา91ก็ยังออก91อีกพอมา97ก็ออก79รอบเนี้ย มันออกมาให้เราเห็น43เนี่ย มันจะไปออก34หรือเปล่า แต่ถ้าดูปกสลากอ่ะมันไม่มีเลข4เลยนะครับ มันมีแต่เลข7เยอะมาก เนี่ยทำมาได้ตำแหน่งนี้ก็เห็น78ตำแหน่งนี้ก็เห็น378ตำแหน่งนี้เห็น571อันนี้ก็7เนี่ยก่อนจะไปนะเดี๋ยวจะซูมให้ดูอีกรอบหนึ่งเผื่อใครจะมาดูย้อนหลังซึ่งเนี่ยมันเห็นชัดมากเลยนี่คือ7นี่คือ8เป็น0ก็ได้หรือเป็น5ซึ่งถ้าดูตำแหน่งตรงเนี้ยนี่คือเลขเนี่ยตำแหน่งเนี่ยชัดเจนเลยเลข8ชัดแจ๋วเลยจะเป็น9ไม่ได้แล้วก็เลข เนี่ย เลข 7อันนี้ก็7อันนี้ก็8แล้วถ้ามองลึกๆเนี่ยเลข3 3 7 8เนี่ยอันเนี้ยเลข5ชัดแจ๋วเลย ออกแล้วนี่หน่อยนะ ให้6กับ8ไป โอ้ยออกอะไรของมันนะ2 4มันละ <laughs> โอเคนะก็เนี่ยเป็นแนวทางนะครับ เนี่ย3 7 8 5ซื้อแล้วนะครับเลขมันจะออกแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วอย่าลืมว่าเดือนนี้มีแค่28วัน อันนี้อะไรมาผูอะไรอีก ก็ให้ไปแล้วสำหรับตำไทยนะครับรอบนี้ก็ ดูอย่างเดียวนะว่าเลขตัวไหนจะเป็นมามืดหรืออาจจะเป็นเลข8ก็ได้นะที่จะมามืด เพราะว่า8ไม่มาเลยครับสำหรับสัญจรเลข10รอบเนี่ย <coughs> ผมจะบอกนะผมจะเปลี่ยนมุมกล้องผมจะบอกนะว่า เลขสัญจรน่ะ ผมจะบอกนะว่าเลขสัญจรน่ะบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่มาเลขตัวที่มันมาน้อยเพราะอย่าลืมว่ามันสัญจรมันก็จรของมันไปเรื่อยครับมันก็จรของมันไปเรื่อยเพราะมันไม่ใช่สลาก มันชื่อสลากสัญจรไงเราไม่สามารถคาดเดาได้แต่ถ้ามันมา เปอร์เซ็นต์เลขที่มันมาดีอ่ะก็คือจะเป็นเลข9กับ3หรือ3กับ9มันอาจจะไม่มาก็ได้มันอาจจะมาตัวน้อย มันอาจจะมาตัวน้อยครับ แต่ถ้าเราดูจากสถิติถ้า เราดูตรงนี้ครับ เลขมันจะไหลตามกันอย่างที่ผมบอก เนี่ยดูนะ98 98เนี่ย38 98รอบนี้ก็ยังขึ้นมาเป็นตัวเดิมเห็นไหมแต่เป็นตัวกลับ เนี่ย938 98รอบนี้สัญจรนครนายกก็ยังมี83ออกตัวเก่าพอมารอบนี้32รอบนี้มี2นำมา65255รอบนี้ ดูครับ อย่างที่ผมบอกดูแค่ข้างบนอย่างเดียว เนี่ยรอบนี้ มี8กับ3มาครบเลย รอบนี้332มี2นำมา652รอบนี้ก็มี2 272รอบนี้มี7ขึ้นมา478รอบนี้ก็ยังมี7เห็นไหม มันอย่างที่ผมบอกบางทีก็ลดแต้มบางทีเขาก็เพิ่มแต้มนะเนี่ยเห็นไหม78แล้วก็มา79เลยแต่ว่ากลับตัวออก97แล้วพอมา970 97รอบนี้เอา0มาออก03ครับ แล้วก็เอา79มาไว้ข้างล่าง603กับ42รอบนี้603มีไหมมี3มาตัวหนึ่ง593รอบนี้มีไหมครับรอบนี้ออก94เห็นไหม93แล้ว เราเพิ่งสังเกตเห็นนะครับ